เมื่อตอนเด็กๆกูเคยถามแม่กูว่าชื่อกูแปลว่าอะไรแม่กูตอบว่าไงรู้ปะแม่กูตอบว่าชื่อกูแปลว่าท้องฟ้าตอนแรกกูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมชื่อกูถึงแปลว่าท้องฟ้าตอนนี้กูเข้าใจเมื่อตอนเล็กๆฉันเคยสงสัยว่าชื่อฉันแปลว่าอะไรแม่ฉันตอบมาทันใดว่าชื่อฉันแปลว่าท้องฟ้าดอให้ทุกคนในแง่มองบนท้องฟ้า 念我，梦魂。 ตอนไม่เด <premises. S 2> ็กเคยถามกับแม่ว่าทำไมชื่อผมถึงตัวแปลว่าท้องฟ้าไม่บอกไม่วางไว้คนที่มันดิชามันได้รู้สึกถึงเราเสมอในทุกๆความที่มันได้มองมาเต็มสองตาคุณเลยลึกเอาไว้ในใจตลอดว่าคุณยังมองมันอยู่ข้างบนแต่ทนไม่ไหวมันก็แขค่แง้มมองจะหลบยังไงก็หนีไม่พ้นจากฟ้าฝนและทุกๆฝนที่มึงได้บ่นไปกับพระจันทร์พระขอแหวนทองเมื่อจะทำแค่เพียงที่เอาไว้ในคลับแต่เพียงกูทำเพื่ขายโปรและขายวิธีคิดและมันไวต่อที่คิดชิดซ้ายไปสักนี้เพราะมันคล้ายๆกับมีผิดเป็นอันตัวไต่อชีวิตคิดสักนิดแต่อ ันแร,นะะรแม้ฉันตอบมาทันได้ว่าชื่อฉันแปลว่าทองฟ้าเพื่อให้ทุกคนในแง้มมองบนท้องฟ้าใครที่ด้ฉันแง้มมองบนท้องฟ้าเมื่อตอนเล็กๆฉันเคยสงสัยว่าชื่อฉันแปลว่าอะไรแม้ฉันตอบมาทันได้ว่าชื่อฉันแปลว่าทองฟ้าเพื่อให้ทุกคนในแง้มมองบนท้องฟ้า ไครที่จะช้ำเงี้ยมองคนท้องฟินอดี๋ยวทำแต่เพลงที่เอาไว้หลอกแต่พวกเด็กๆเพราะแม่งบะเด็กคนไหนก็ตามมันนึงข้างหน้ามันก็ต้องมีวันโตและความจริงคือความจริงที่มึงไม่มีวันโฟล่คนที่กูเตือนไว้มันไม่สำคัญที่เครื่องประดับหรือรถที่ขับหรือว่ามึงเพื่อนไครจะเด่นเย็นเค่อยๆเคลื่อนไประวังสะเทือนใจต่ขอไว้อย่างได้ปรดอย่าเอามือสกปรกและความก็จะผิดๆของมึงและเพื่อนออกมาเพื่อนไหมในฟีชิพครอบตัดตั้งเดิมไม่ต้องไปร้อยใครที่ไหนก็คอยมาจูงเดินบางครั้งเพลงกูทำมึงคลั่งจนต้องฟังเพิ่อนแต่กอ็ช่วยกันและนาน มันทงแ่มุดตอนเล็กๆฉันเคยสงสัยว่าชื่อฉันแปลว่าอะไรแม่ฉันตอบว่าฉันได้ว่าชื่อฉันแปลว่าทองฟ้าเพื่อให้ทุกคนในแง้มมองบนท้องฟ้าใครที่จะช้ามแง้มองบนท้องฟ้ามุดตอนเล็กๆฉันเคยสงสัยว่าชื่อฉันแปลว่าอะไรแม่ฉันตอบว่าฉันได้ว่าชื่อฉันแปลว่าทองฟ้าเพื่อให้ทุกคนในแง้มมองบนท้องฟ้าไว้ที่ฉันเแงนมมองนท้องฟ้า Hãy subscribe so kênh Ghiền the fuck up and don't lỡ những video hấp dẫn wanna be famous say, so the fuck up and don't be too old, say, อทำเพลงเพื่อเอาชนะทุกคนในประเทศนี้วมันจะไงแทนเราได้บ้างไฟแผ่เมื่อตอนเล็กๆฉันเคยสงสัยว่าชื่อฉันแปลว่าอะไรแม้ฉันตอบมาทันได้ว่าชื่อฉันแปลว่าท้องฟ้าเพื่อให้ทุกคนในแง่มองมันท้องฟ้าใครที่จะทำเงีมองมันท้องฟ้าเมื่อตอนเล็กๆฉันเคยสงสัยว่าชื่อฉันแปลว่าอะไรแม้ฉันตอบมาทันได้ว่าชื่อฉันแลว่าทอง เมืนน่อตอน,นเด็กๆกูเคยถามแม่กูว่าชื่อกูแปลว่าอะไร แม่กูตอบว่าไงรู้ป่ะแม่กูตอบว่าชื่อกูแปลว่าท้องฟ้าตอนแรกกูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมชื่อกูถึงแปลว่าท้องฟ้าตอนนี้กูก็เข้าใจเมื่อก่อนเล็กๆฉันเ,เคยสงสัยว่าชื่อฉันปแปลว่าอะไรแม่ฉันตอบมาทันใดว่าชื่อฉันแปลว่าท้องฟ้าเพื่อให้ทุกคนใแนแงม้มมองบนท้องฟ้าใครที่จะจำแง้มมองบน เมื่อตอนไม่เด็กเคยถามกับแม่ว่าทำไมชื่อผมถึงต้องแปลว่าท้องฟ้าแม่บอกไม่ว่า,าไว้คนที่มันดิฉันก็ได้รู้สึกถึงเราเสมอในทุกๆความที่มันได้มองมาเต็มสองตาคุณเลยลึกเอาไว้ในใจ,จตลอดว่าคุณยังมองมันอยู่ข้างบนถ้าทนไม่ไหวมันก็แค่งเงี้ยมองจะหลบยังไงก็นหกนีไม่พ้นจากฟ้าฝนและทุกๆบนที่มึงได้บน่นไปกับพระจันทร์พรขอแหวทนทองมึงอาจจะทำแค่เพลงที่เอาไว้เลในคลับแต่เพลงกูทำเพื่อขายโฟนและขายวิธีคิดและมันไวก้กว่าที่คิดทีชิดซ้ายไปสักนิดเพราะมันคล้ายกๆกับมีดที่เป็นอันตรายต่อชีวิตคืืืืืออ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 อีีตตรราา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 ททท่่่่่มมมมงงงงงงงััันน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 ฟ้้้้กกลลลแะะะะหจจจพพดดิิิววสสสสยยยยไปขเเ็ๆคช ฉันแปลว่าไรแม้ฉันตอบมาทันใดว่าชื่อฉันแปลว่าทองฟ้าเพื่อให้ทุกคนในแง้มมองบนท้องฟ้าใครที่ดีช้ำแง้มมองบนท้องฟ้าเมื่อตอนเล็กๆฉันเคยสงสัยว่าชื่อฉันแปลว่าไรแม้ฉันตอบมาทันใดว่าชื่อฉันแปลว่าทองฟ้าเพื่อให้ทุกคนในแง้มมองบนท้องฟ้าใครที่ดีช้นแง้มมองบนท้องฟ้า